วันนี้ลูกหลานจะมากินข้าวด้วยนะคะ เป็นวันพิเศษนะคะ สัญญากับหลานไว้ว่าจะทำกับข้าวอร่อยให้ทาน นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน นี่ โอ้ย บรอกโคลี บรอกโคลี พี่ๆเพื่อนๆ บรอกโคลีของเรา นี่ แบบนี้เลย ผักนึ่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าเรานึ่งแบบนี้นะคะ สารอาหารจะไม่เสียไปไหนนะคะ เพราะเราไม่ได้ลวกไม่ได้ต้ม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ได้ได้ผักนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหมูต่อนะคะ ได้ผักนึ่งไปแล้ว นี่มาดูหมูต่อเลย นี่ค่ะ ทุกอย่างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทำให้เห็นเห็นแบบนี้ โอ้โห นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ โอ้โห นี่คือหมูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ ใครที่จะทำ ใครที่จะทำ หมูสามชั้น เมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ ทำแบบพี่สีได้นะคะ เอาหมูนึ่งก่อนนะคะ พี่เพื่อนๆ เอาหมูนึ่งก่อน นี่ เอาหมูนึ่งก่อนแล้วก็ นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ อืม หอมมากเลย นี่ค่ะ พี่เพื่อนๆ การไลฟ์สดการทำอาหารเป็นการที่ทำไม่ได้ ตัดต่อเลยนะคะ ให้เห็นเห็น นี่ค่ะ พี่เพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาเสิร์ฟกันด้านนี้นะคะ พี่สีก็จะปิดเตานะคะ ปิดเตายกลง พี่สีขอยกลงแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นหน้าอาหารชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ขอยกลงก่อน นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ น่ากินไหม นี่ อันนี้คือผักนึ่งแล้วก็ หมูสามชั้น หมูสามชั้น เมี่ยงหมูสามชั้น แล้วก็ใช้ น้ำพริก น้ำพริกแจ่วเป็นแบบโบราณ พริกจี่แบบโบราณแบบนี้นะคะ ใครที่อยากทำนะคะ หมูสามชั้น เมี่ยงหมูสามชั้นแบบพี่สีโดยใช้ผักที่นึ่งนะคะ มาบ้านพี่สีมาดูนะคะ มาดูไลฟ์สดในบ้านพี่สีได้เลย ทุกอย่างทำให้เห็นเห็นนะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าความแซ่บเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ เราจะกินให้พี่ๆเพื่อนๆดู ดูความแซ่บว่าแซ่บขนาดไหน พี่ๆเพื่อนๆ อืม มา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  นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยร้อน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 ส้อมฉันอยู่ไหนส้อมฉันอยู่ไหนหาส้อมก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆชิ้นไหนชิ้นนี้ดีไหมเอาชิ้นนี้เลย อู้นนะ นี่ค่ะหั่นแบบนี้เลยหั่นให้เห็นเห็นตรงนี้เลยอือหือ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน โอ้โหโอ้โห อุ้ย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเป็นแบบนี้จริงๆเป็นแบบนี้จริงๆทานกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้ อร่อยแบบนี้ต้องบ้านพี่ศรีเท่านั้นลองไปทำกันดูนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้โหจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วแบบนี้เลย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทำแบบนี้แล้วทุกท่านจะได้อร่อยแบบพี่ศรีนะคะ เป่าก่อนเป่าก่อน <laughs> โอ้โหพี่เพื่อน เป่าหน่อยเป่าหน่อย อืมอืม อร่อยแบบนี้เลยพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะใช้เวลาไม่มากนะคะ อือหือ อร่อยมากใครที่ทำไม่เป็นมาดูไลฟ์สดบ้านพี่ศรีดูเคลสิ อืมอืมอืม อร่อย